สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจกซอยผมออสพลีครับ
แดงห้าโมงครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิถีชีวิตคนตกปลานะครับครับตอนนี้ผมกับแดงห้าพระองค์ก็มาลงพื้นที่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับตอนนี้เราก็มาเจอระหว่างริมคลองนะครับเดี๋ยว จะให้แดงไปสอบถามพี่เขาดูนะครับว่าเขาตกปลาหรือว่า โยนแหเนี่ย ส่วนใหญ่จะ ได้ปลาประเภทแบบไหนนะครับเดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันครับ
ตอนนี้นะครับผมก็มาเจอพี่ตั้มนะครับพี่ตั้มสวัสดีพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ตั้มเนี่ยเขาเป็นการ หาปลาแบบโดยการใช้แหนะครับไม่ได้ใช้ อ่าเบ็ดตกปลา ไม่ต้องมีเหยื่อนะ การตกปลาแบบใช้แหเนี่ย อันหนึ่งเนี่ย เรา เราต้องคำนึงว่าต้องต้องต้องเล็งที่ปลาชุบด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อและแหแหเนี่ยมันมีกี่กี่ตาตามันห่างยังไงมีกี่ประเภทที่พี่บอกผมหน่อย
ก็มีตั้งแต่เซนครึ่งเซนครึ่งก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าเซนเลยเหรอพี่
ใช่ครับก็คือปลาใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
แต่พี่ลองจี้ จี้ให้ดูหน่อยอย่างนี้อย่างนี้กี่เซนครับพี่
ๆอันนี้สี่เซนครับ
อย่างนี้สี่เซนนับจากช่องใช่ไหมครับพี่
ก็คือช่องช่องเนี้ย
ช่องอ๋อช่องช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่ใช่ไหมพี่
ช่องเนี้ย ใช่ครับใช่ครับ
อ่านี่คือสี่เซน
ครับ
ถ้าอันที่สี่เซนนี่คือปลาเล็กก็รอดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ปลาใหญ่ก็มันไซส์
ก็ไซส์ตัว
อ่าครึ่งโล
ไซส์ตัวประมาณเนี้ย
วันครึ่งโลโลหนึ่งก็ติดหมด
ติดหมด
อ๋อตั้มอยากถามพี่เลยว่า พี่เคยเอ่อ เหวี่ยงแหเนี่ยหรือทอดแหเนี่ยครับได้ปลาน้ำหนักมากสุดตัวหนึ่ง มากสุดนะหนักเท่าไหร่
ก็ประมาณโลครึ่งครับ
โลครึ่งฮะ
เป็นประเภท
ในในในพื้นที่ที่พี่ทำตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นประเภทปลานิลครับ
ปลานิลนะอ๋อไม่ใช่ปลานิลด้วยไม่เคยโดนพวกปลาดุกปลาช่อนอะไรเลย
ครับ ใช่ ปลาดุกก็มีฮะปลาดุกก็ได้ตัวประมาณโลโลครึ่งเหมือนกันครับ
อ๋อเห็นพี่บอกได้แต่โลโลเลยไม่มีถึงสามโลสองโลใหญ่มันรู้ว่ามันเอาไม่ไหวแหไม่ไหวยังไง
แหไม่ไหวครับ
อ๋อไม่ไหวเหรอ
ขาด
อ๋อ
ขาดต้องต้องใช้แหอีกประเภทหนึ่งครับ
แหประเภทหนึ่งเป็นยังไงพี่มันตาใหญ่
เป็นแหไม่มีเพลาแต่เป็นเป็นตาใหญ่ก็ประมาณหกเซนนะ
อ๋อ หกเซนเนาะ
ครับถึงจะได้ตัวประมาณสักสองโลขึ้น
พี่ตั้มครับแล้วแหนี่ความยาวประมาณเท่าไหร่กี่ศอกครับ
แหตัวนี้เจ็ดศอกครับ
เจ็ดศอกใช่ไหมครับ
ครับเจ็ด
แล้ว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 ของพี่ตั้มนี่เอาไปประกอบอาหารเหรอครับ
ใช่ครับ เอาไปประกอบอาหารครับ
อ๋อ
มันมีมากกว่าเจ็ดสองไหมพี่
มีครับ
เจ็ดหกสิบเจ็ดเที่ยว
เป็นที่มันตัวใหญ่ๆสุดเลยถึงถึงหวานได้นะสิบสองศอกครับ
สองศอกเลยเหรอ
ศอกหนึ่งก็ห้าสิบเซนครับ
แล้วคนหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะหว่านได้ทุกคนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
พี่สามารถหว่านได้กี่ศอกดีวะ
เก้าศอกครับ
เก้าศอกโอ้เก้าศอกเหรอ
ใช่ใช่เก้าศอก
สองศอก สองศอกไม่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 ขึ้นเหรอพี่หรือยังไง
น้ำหนักแหก็จะเยอะขึ้น
อ่าฮะ
เพราะว่าโซ่
คือแรง
โซ่ตัวนี้ โซ่โซ่ลูกโซ่เนี่ย
ฮะ
จะไม่เท่ากันครับ
ครับ
ลูกโซ่จะใหญ่กว่า
ก็การหว่านแหก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากด้วย
ไม่ใช่เรื่องยากเลย
ก็ต้องดูด้วยว่าการหว่านแหมันเหมาะกับเราที่ควรหว่านได้ขนาดไหน
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไหวน้ำหนักแค่นี้แต่เราไป ข้าม
ไปฝืนไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ไปฝืนไม่ได้อ๋อ ครับครับครับ
ไหนพี่ปลาประเภทไหนพี่
ประเด็นปลาโก
โอ้ตัวตัวนี้อ๋อตัวใหญ่นี่พี่พี่จะจะได้ปลาชนิดพวกนี้เหรอพี่
ใช่ใช่ครับ
แล้วพี่พี่เบี่ยงนี่ได้ ทิ้งได้ตัวใหญ่สุดพี่เคยได้ที่ตัวตัวประมาณขนาดกี่โลพี่
ก็ประมาณประมาณโล
ประมาณโลนะครับ
ใช่ครับส่วนใหญ่ถ้าถ้าเล็กสุดเลยก็ประมาณ ก็ประมาณเนี้ย
อ๋อครับ
ก็มีประมาณสักครึ่งโล
ครับ
ครึ่งโลขึ้น
ครับท่านผู้ชมครับพี่พี่น้องครับ การหว่านแหนะครับก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันต้องดูที่ว่าตัวเราเองฮะคนเป็นคนหว่านน่ะหว่านอ่าเหมาะกับแหที่น้ำหนักขนาดไหนแล้วก็กี่ศอกนะฮะพี่ตั้มถ้าถามพี่จากใจว่าการหว่านแหอย่างเงี้ยกับตกปลาอย่างเงี้ยให้เหยื่อพี่พี่ตั้มว่าไหนมันง่ายกว่า
ถ้าเป็นการตกปลานะครับจะเป็นเวลาว่างเฉพาะเวลาเราพักผ่อนที่มานั่งตกปลา
อ๋อมันก็เป็นเหมือนกับเป็นงานอดิเรกแบบพักผ่อนเนี่ยนั่ง
ใช่ครับแต่อันนี้ช่วงที่เราจะหาอาหารกินเย็นแล้วก็เอาแหออกมาช่วง
ครับ
วันหยุดเรา
นี่แหละวิถีชีวิต คนหาปลา
ใช่ครับก็
ไม่ใช่ตกปลาหาปลาหาอาหารกินแหละเรา
ครับ ครับ
นะครับ
สี่ห้าตัวก็พอได้กับข้าวเย็นแล้วก็โอเค้แล้ว
ครับโอ นี่แหละครับ
วันหยุดที่ หลังจากวันพักผ่อนเรา
ครับ ก็ต้องสู้ๆกันต่อไปนะอันนี้ก็พี่ตั้มเขาก็หาอาหารยามเย็นท่านขอบคุณมากครับพี่ที่ให้ความรู้ครับ
ใช่ครับ ครับผมครับครับผมครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับก็ให้ความรู้อ่ะขอบคุณมาก
วิถีชีวิตคนตกปลานี่ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมกับแดงจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและไปสัมภาษณ์ใครที่ไหนช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ